ยเอามามา
ตื่นยังค่ะ
โอ้โห ยังไม่ได้นอน
อ่ะพร้อมนะ
ค่ะ
อ่ะวันนี้เป็นไงคะหลังมงเป็นไงบ้าง
สวัสดีค่ะ สนุกสนานค่ะ
เออ
ก็อยู่โรงแรมใหม่แล้วก็โรงแรมก็คือจึ้งกว่าเดิมเพราะเป็นโรงแรมของคนได้ตำแหน่ง
เออ เอออ่ะขอเข้าดราม่าเลยละกัน
อ่า ได้เลยค่ะ
หลังมงลง เราคือแบบเป็นกระแสมาก ไม่ว่าจะเป็นตำนานนางป่าเข้ามาได้ยังไง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อยากบอกตรงนี้ยังไงบ้าง
อ่าจริงๆแล้วเข้ามาได้ยังไงเนี่ยเข้าใจว่าหลายๆคนอาจจะดูแค่วัน final
อืม
แต่กองประกวดเขาไม่ได้ตัดสินแค่วัน final เขาดูมาตั้งแต่แบบวันเข้ากองวันแรกแล้วจริงๆก็คือหลังบ้านคือเนี่ยค่อนข้างดีเนาะก็ที่บอสบอกเลยว่าทีมเลือกเนี่ยเพราะว่าตัวเนี่ยเป็นคนที่มีความพยายามและตั้งใจมากๆและตัวเนี่ยเองก็คือแบบว่าพออยู่ในกองเนี่ยเต็มที่มากๆหลายๆคนเขาอาจจะไม่เห็นใน
อืม อ่า อืม
moment นั้นก็เลยกลายเป็นว่าทุกคนก็เลยบอกว่าเนี่ยมาได้ยังไงสระแก้วมาได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอยากให้ทุกคนรู้ว่าในการประกวดเนี่ยเนี่ยเต็มที่มากๆทำเต็มที่พยายามทุกแคมเปญจนพี่ฟ้าก็คือชมแล้ว
อืม
ใช่พี่ฟ้าก็คือชมเนี่ยบ่อยบอสก็ชมเนี่ยบ่อยก็เลยอยากให้ทุกคนเปิดโอกาสให้กับเด็กคนนี้เพราะว่าองค์กรเลือกเนี่ยแล้วแล้วก็การประกวดมันจบลงไปแล้วหลังจากนี้อยากให้ให้กำลังใจเนี่ยว่าเนี่ยจะทำอะไรต่อแล้วก็จะใช้งานได้มากแค่ไหนแล้วก็เวลาจะเป็นข้อพิสูจน์เนาะว่าทำไมบอสถึงเลือกเนี่ยค่ะ
แล้วเราคิดไหมว่าเหตุผลอะไรทำไมบอสถึงเลือกเรา นอกจากในเรื่องของเขาเรียกว่า
performance
performance หรือว่าคะแนนหลังบ้านแล้ว
เอ่อความพยายามและความ อดทนด้วยจริงๆเนี่ยคิดว่า
อืม
คือทุกคนพยายามเท่ากันแต่ว่าเนี่ยว่าตัวเนี่ยเองเนี่ยจะเป็นตัวแทนของอ่าผู้เข้าประกวดที่ไม่ไม่ได้ไม่ได้มีทีมหลังบ้านที่ใหญ่
อืม อืม
ไม่ได้มีทีมหลังบ้านที่แบบไม่ใช่จังหวัดใหญ่อะค่ะ
อืม
ก็คือเนี่ยคิดว่าบอสเขาอยากให้แบบทุกคนรู้ว่าเด็กคนนึงเนี่ยก็สามารถเข้าได้ด้วยความพยายามและก็ความสามารถ
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยอยากเป็นตัวแทนของเด็กคนนั้นจริงๆแล้วหลายๆคนเลยที่แบบว่าโดน
อืม
พี ดี ทิ้งบ้างเท่าที่เห็นในข่าวเนาะแต่คนนี้อาจจะไม่ถึงขั้นทิ้งแต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบโหแรง
อ่า อ่า
support เยอะขนาดนั้นเราไม่ได้มีลมใต้ปีกมากขนาดนั้นแต่ว่าเราเข้าด้วยความสามารถของเราความพยายามความมุมานะแล้วก็อยู่ในกองเนี่ยเนี่ยก็ดูแลผู้เข้าประกวดทุกคน
อ่า อ่า
จากใจจริงๆเพราะว่าเนี่ยอยากช่วยทุกคนด้วยความที่ว่าเราเห็นว่าพอเราน้องอยู่คนเดียวแล้วน้องอาจจะมีความแบบนอยหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากไปช่วยทุกคนเขาอาจจะเห็นเราจากตรงนั้นที่เราทำงานได้
อืม อ่า
ดูแลคนเป็นสามารถเอาเข้ากองประกวดแล้วอาจจะแบบทำงานในส่วนของเบื้องลงเบื้องหลังได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ค่อนข้างจะใช้งานได้เยอะนะคะก็แล้วก็เนี่ยก็พร้อมจะลงใช้งานมากๆใช่ก็อาจจะเป็นคนนั้นอาจจะเป็นเหตุผลนั้นด้วยที่ทำให้บอสเลือกเนี่ยใช่ค่ะ
เออ อืม อืม เพราะหลายคนจับเราไปเปรียบเทียบกับเกสสระบุรีมากว่า
ใช่ค่ะใช่
ถ้าให้เลือกเนี่ยมันมันควรจะต้องเป็นเกสมากกว่าเป็นเรา
เข้าใจค่ะเพราะว่าด้วยตัวที่ว่าน้องเนี่ยขายของได้เยอะกว่าเนี่ยจริงๆ
อืม
เนี่ยก็พูดกับน้องตลอดเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยกับน้องรู้จักกันมาห้าปีแล้ว
อืม
ก่อนที่จะเข้าประกวดอีก
อ่า
ใช่แต่ว่าเนี่ยอยากให้ทุกคนเข้าใจด้วยว่าลองมองภาพรวมว่าแล้วในสิบเอ็ดคนคนขายของได้เยอะกี่คน
อ่า
แล้วมีคนไหนไหมที่พยายามแบบว่าเป็นคนที่ดูแลทุกคนเป็นคนที่ performance แตกต่างจากคนอื่น
อืมอืม อืม
บอสเขาอาจจะมองภาพรวมว่าสิบเอ็ดคนนะมันต้องต่างกัน
อืม
ถ้าขายของเป็นเหมือนกันหมดเลยมันก็ซ้ำถูกไหมคะ
อ่า
ต้องลองมองภาพตรงนี้ด้วยใช่ค่ะ
อืม เพราะหลายคนที่เขาไปเปรียบเทียบเนี่ยเหมือนเขาม องว่าจริงๆแล้วอะถ้าเอาเกรซเข้าทีมเนี่ยเกรซสามารถต่อยอดได้มากกว่าเรา
ค่ะก็น้องต่อยอดได้เหมือนกันแต่เนี่ยก็ต่อยอดได้เหมือนกันมันจะคนละทาง
อืม อืม
อ่าถ้าเป็นเรื่องของเบื้องหลังเนี่ยมั่นใจว่าเบื้องหลังกับความสามารถ performance เนี่ยมั่นใจว่าเนี่ยอยู่ top top ของกองประกวดทั้งหมดอยู่แล้วเจ็ดสิบจังหวัดยอดขายเนี่ยอาจจะไม่ดีเท่าคนอื่นแต่เนี่ยมั่นใจว่าความสามารถและความเป็นเนียความ
อืม อ่า
kindness ความ performance ทุกอย่างที่เป็นเนียตรงเนี้ยมันไม่มีใครเหมือนเนียและใน unique
อืม
อันนี้คือเนียมั่นใจตัวเองมากๆว่าเนียไม่เหมือนใครแล้วก็
อืม
performance ก็ไม่เหมือนใครแล้วก็หาที่ไหนไม่ได้แล้วด้วยที่จะไปหา
อืม
beauty pageant คนไหนที่หมุนเจ็ดรอบ
เออ
หนูถามหน่อยอ่าใช่ไหมเออหนูมั่นไปก่อนแหละทั้งนั้น
เออ แล้วเรารู้สึกไงบ้างที่แบบว่าเหมือนพอเราได้เข้าทีมเนาะคนก็เอาคลิปเราไปแบบไปเป็นไวรัลมีการแบบว่านี่แหละนางป่าแล้วเหมือนก็มีมีเราลงด้วยเนาะเราลงคลิปตัวเองแล้วเราก็เหมือนตั้งว่าเราเนี่ยแหละคือนางป่า
ค่ะ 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 ก็จริงๆแล้วจะสารภาพตามตรงเลยอยู่ในกองหนูไม่ดูโซเชียลเลย
อ่า
มันเป็นเหตุผลที่ทำให้เนียเป็นคนที่สดใสร่าเริงยังคงสดใสร่าเริงได้เต็มที่
อ่า
เราจะดูแค่พี่เลี้ยงเราจะฟังแค่พี่เลี้ยงเท่านั้นเนาะแล้วก็พอออกจากกองพอเราได้มงกุฎก็เลยไปดูว่าอ่ะเกิดอะไรขึ้นเห็นคนนั้นพูดจังว่ารู้ยังอันนี้รู้ยังอันนั้น
อืม อืม อ่าอ่าอ่า
ก็เลยไปดูก็เลยอ่ะทีเนี้ยพอเรารู้แล้วว่าเรามีประเด็นเนี้ยเนียไม่อยากหนีประเด็นเนียอยากขยี้มากกว่าเพราะอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามมันก็คือการเอ่ยถึงตัวเราคือการ
อืม อืม
mention เกี่ยวกับเนีย
อืมอืมอืม
แล้วเนียก็ไม่อยากจะหนีประเด็นนี่ก็เลยขยี้ไปเลยแค่นั้นเองค่ะไม่ได้มีอะไรเลยตัวเนียไม่รู้สึกอะไรรู้สึกแค่ว่าขอบคุณที่ให้ความสนใจเนียและเนียก็ขยี้ต่อแค่นั้นเองใช่ค่ะใช่
อืม อืม อ่า เอาไป